สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมในช่องของผมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Elden Ring นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็ยังอยู่ด้านล่างของ Limgrave อยู่นะครับ ซึ่งเป็นแผนที่เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มาก แล้วก็มีดันเจียนอยู่ที่หนึ่ง ซึ่งเด็กใหม่นะครับ สมควรที่จะเข้าไปเก็บนะครับ มันจะมีธุลีสงครามนะครับ อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราปราบบอสในสุสานอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ธุลีตัวนี้จะชื่อว่าลูเทลอัศวินหัวขาดนะครับ จะเป็นตัวที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับ ในช่วงต้นเกมสามารถช่วยเรายืนแทงได้นะครับ เวลาเราจะไปฟาร์ม เอ่อ หรือว่าเราเจอบอส ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับ หนาพอสมควรเลย เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ ออกจากพรตรงนี้เราก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน จะมีสะพานข้ามไป กลางสะพานตรงนี้มีมอนอยู่ตัวนึงนะครับ โหดอยู่เหมือนกันนะครับ กระโดดข้ามไปก่อน ตรงนี้ก็ถ้ามีเวลาฟาร์มก็ฟาร์มสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มา เดี๋ยวจะมีมอนข้างทางนะครับ แต่ แต่ภาคนี้ผมว่ามันดีอย่างนะ คือมันมีม้าให้ ถ้าเป็นสมัยที่ผมเล่น Dark Souls นี่คือไม่มีม้า คือเดินเพียวๆ เสี่ยงโดนตีมาก แต่ถ้าเรามีม้าเนี่ยเรายังเออสามารถวิ่งผ่านได้นะครับ แล้วก็หักขึ้นบนมานะ ข้างบนก็จะมีบอสตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครสดๆก็เข้าไปบวกได้เลย เนี่ยนะก็จะมีประตูอยู่ประตูหนึ่งนะครับ เปิดเข้าไปแล้วก็จะเจอพรนะฮะ อ่า ก็เปิดพรไว้ก่อน เผื่อตายนะครับ จะได้มาเกิดตรงนี้ อ่า ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นห้องลับนะครับ ซึ่งไอเทมอันนี้ผมเก็บไปแล้ว จาก เอ็น จี ที่แล้วนะครับ ที่ผมเพิ่งจบไป ตรงนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ คัมภีร์เล่ คัมภีร์ของพ่อค้าเล่ร่อนนะครับ จะอยู่ตรงศพสีแดงๆตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเคลียร์ ก็มอนในนี้ก็โหดอยู่นะครับ เพราะว่ามันโจมตีค่อนข้างไวนะฮะ แล้วก็ตัวมันก็จะมีสิ่งน่ารำคาญทุกอย่างก็คือตัวมันเองอ่ะ มันจะ เนี่ยครับ มันจะฟื้นคืนชีพตัวเองได้ เราต้องรีบฆ่ามันก่อนที่มันจะฟื้นขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เนี่ยฮะ มันก็จะอยู่ตรง ตรงศพที่มันตัวแดงๆเนี่ยนะฮะ จะเป็นคัมภีร์ครับ โอเค เราก็ เราก็เลี้ยวลงดันเจียนไปนะครับ <coughs> ซึ่งดันเจียนแบบเนี้ย มันจะต้องไปเปิดคันโยกนะครับ ก็คือเหมือนเราจะต้องเคลียร์ secret ของดันเจียนนี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ประตูบอสถึงจะเปิดออกนะฮะ นี่ก็เป็นดอกระฆังแก้วสุสานนะ เอาไว้อัพได้นะครับ ไว้อัพธุลีสงคราม อย่างน้อยอัพมาสักบวกหนึ่งบวกสองก็ยังดีครับ เวลาเราเรามีใช้นะฮะ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่ใช้นะ เพราะว่าผมเวลมันเกินแล้วอะ มอนในนี้ก็ค่อนข้างตีง่ายนะครับ แต่เด็กใหม่ก็ตึงตึงมืออยู่นะครับ เพราะว่ามันมอนมันมันรำคาญอะ เดี๋ยวมันจะเกิดเนี่ยนะฮะ มันจะคอยเกิดเราต้องคอยปิด บางทีเราลืมตีเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่มาวิ่งใส่เราใหม่อีก อ่ะตรงนี้ก็จะมี จะมีผมจะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ มันจะพ่นไฟได้เนี่ย เห็นปะพ่นมาแล้วอ่ะ คอหลอด ถ้าเด็กใหม่อ่ะตายเลยนะ ทีเดียวเนี่ย นี่ก็จะมีอีกตัวหนึ่ง เราฆ่าไปก่อนนะ อ่ะเรากินยา รอให้ไฟหมดก่อนครับ แล้วก็วิ่งไป อ่า คลิกขวา เนี่ยครับ แล้วก็ฟันนะครับ เดี๋ยวมันจะลงมา มีมอนตัวหนึ่ง อ่า เออฟันผิด เออ โอ้ ฟันว่าว อ่า ฟันปุ๊บมันจะลงมานะครับ ที่พ่นไฟมันก็จะหยุด หยุดไปนะครับ ห้องนี้ก็จะมีดอกระฆังอีกแล้ว ไว้ไปเก็บได้ครับ เอาไว้อัปเกรดตัวที่เราชอบนะครับ มันจะมีสองอย่าง ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมีดอกระฆังสุสานกับดอกระฆังวิญญาณนะครับ นี่ก็กวนใจจังเลย อืม อืม เนี่ยพอตีมันไม่ตายอ่ะ มันไม่ตายเลย เราก็ต้องมาคอยเก็บอีก สามสอง สามสาม นะครับ โอเค นี่ก็เป็นหน้ากาก อ่า ไปต่อครับ ทีนี้มันเราจะต้องขึ้นข้างบนนะครับ ก็คือเรากดฟัน โอ๊ย โอ้โห อะไรวะ ที่เราต้องฟันนะครับ ฟันแล้วก็กระโดดขึ้นไป เดี๋ยว อ้าว โดดไม่ถึง โอ๊ะ อือหือ แล้วหงุดหงิดอะไรนะ <laughs> เนี่ย เราฟันแล้วก็โดดขึ้นไปนะครับ นี่ตัวนี้ อืม อืม รำคาญเหลือเกิน เป็นรูนทองคำ เฝ้ารูนทองคำไว้ แล้วก็วิ่งตรงไปครับ ลงไปเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยฮะ ก็จะมีคันโยกนะครับ แล้วก็ดึงคันโยก ปึ๊บ อ่า เขาจะบอกข้างล่างจะเห็นนะครับ ว่าจะมีประตูหนาหนักได้เปิดออกนะที่ใดก็คือประตูบอสนะครับ ได้เปิดแล้ว นะฮะ แล้วก็ ผ่านทางเขาซะหน่อย อ่าเนี่ยประตูจะเปิดอย่างนี้นะครับ เราก็วิ่งตรงไป ก็จะมีม่านเหลืองๆคอยคุมอยู่ อันนี้เดี๋ยวผมขอควานท้องก่อนนะฮะ พอไม่รู้ว่าบอสจะแรงขนาดไหนนะครับ เพราะว่ามันเป็นรอบสองนะ มอนก็จะตีแรงขึ้นมานิดนึงนะฮะ กินยา ไปลุย ตัวนี้มันจะวาร์ปได้นะครับ ตัวมันจะหายตัวได้ เวลานั่นก็จะชอบวาร์ปมาฟันเรา ฮะ แต่ว่าอันนี้ก็ได้แล้ว โอ้โห ทีเดียวสองทีหาย <laughs> เนี่ยฮะ ก็ได้ลูเทลอัศวินหัวขาดมานะครับ เป็นธุลีสงครามนะครับ สามารถเอาไปอัปเกรดแล้วเอามาใช้ได้นะครับ เอาไว้ช่วยเราเก็บเลเวลช่วงต้นได้นะครับ สำหรับเด็กใหม่นะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองดูนะ นี่อันนี้จะเป็น อัญเชิญร่างวิญญาณลูเทลอัศวินหัวขาดนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะเหมาะเหมาะมากเลยที่จะมาใช้นะครับ อัปเกรดให้ให้สักสามสี่ก็ยังดีครับ ครับผม โอเคครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยนะครับ แล้วก็สามารถร่วมพูดคุยได้ข้างล่างนะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ ต้องการให้ทำคลิปแบบไหนเสนอได้มาเลยนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็หลับฝันดีทุกท่านเลยครับผม สวัสดีครับ